ตอบคำถามที่คุณสงสัย
คลายประเด็นที่คุณสนใจ
ไม่ว่าคุณจะถามอะไร
คำถามนี้มีคำตอบ กับคลังลำพูน
กับทางลำพูน
มีข้อสงสัยในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ประเด็นอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ค่าเช่าที่พักที่จองผ่านออนไลน์ เช่น อโกด้า ทราเวลโลก้า บุ๊คกิ้ง ดอท คอม สามารถเบิกได้หรือไม่ และใช้หลักฐานอะไรบ้าง
สามารถเบิกได้ค่ะ โดยหลักฐานให้ใช้ใบเสร็จรับเงินของตัวแทนจำหน่าย หรือใบเสร็จรับเงินของตัวแทนจำหน่ายที่พิมพ์ออกจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นหลักฐานประกอบการเบิกค่าเช่าที่พัก และใช้แบบใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ เป็นหลักฐานการจ่ายของส่วนราชการค่ะ
กรณีเดินทางไปราชการโดยเครื่องบิน สามารถเบิกจ่ายเงินค่าบัตรโดยสารเครื่องบินรายการใดได้บ้าง
การซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินกับบริษัทสายการบิน หรือตัวแทนจำหน่าย หรือผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว หรือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้เบิกค่าใช้จ่ายที่เป็นพาหนะ รวมถึงค่าสัมภาระและค่าธรรมเนียม หรือค่าบริการที่สายการบินเรียกเก็บ ยกเว้น ค่าบริการเลือกที่นั่ง ค่าบริการอาหารและเครื่องดื่ม ค่าประกันชีวิต และค่าประกันภัยภาคสมัครใจ ไม่สามารถเบิกจ่ายได้ค่ะ
กรณีเดินทางไปราชการโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวขึ้นทางด่วน จะสามารถเบิกค่าทางด่วนได้หรือไม่
ไม่สามารถเบิกค่าทางด่วนสำหรับการเดินทางไปราชการโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวได้ค่ะ เนื่องจากทางราชการได้เหมาจ่ายเงินชดเชย สี่ บาทต่อกิโลเมตรไปแล้ว และหากรถเกิดความเสียหายระหว่างเดินทาง จะไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายกับทางราชการได้ เพราะรถยนต์ส่วนตัวถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้เดินทางไปราชการ หากประสงค์ใช้รถยนต์ส่วนตัว เมื่อเกิดภาระค่าใช้จ่ายอะไรขึ้นมานอกเหนือจากเหตุราชการ จะต้องรับภาระเองค่ะ
กรณีเดินทางไปราชการโดยใช้รถยนต์ ซึ่งรถคันดังกล่าวไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง จะสามารถเบิกค่าพาหนะเดินทางไปราชการได้หรือไม่
สามารถเบิกได้ค่ะ เนื่องจากรถยนต์ที่ใช้เป็นพาหนะเดินทางไปราชการ ไม่ว่าจะเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร หากผู้ขออนุมัติเดินทางไปราชการ ได้รับอนุมัติให้ใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางไปราชการ ก็สามารถเบิกได้ โดยต้องระบุเลขทะเบียนรถในคำขออนุมัติเดินทางไปราชการด้วยค่ะ
ชัดทุกคำถามที่คุณสงสัย
คลายทุกประเด็นที่คุณสนใจใน
คำถามนี้มีคำตอบกับคลังลำพูน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ